เธอวันนี้ฉันก็มางาน Hermes in the Making นะจ๊ะเธอ อ่ะบอกเลยนะจ๊ะเธอ วันนี้ก็เจอแบบเซเลบริตี้แบบว่าชั้นนำของเมืองไทยนะคะ ทุกคนโอ้โห มาหมดเลยนะคะ คุณทุกคนมาหมดเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่างานนี้เขาจัดเต็มกันจริง ๆ ที่ไอคอนสยามนะคะ ชั้น 8 นะคะ คุณขาบอกเลยว่างานใหญ่จริง ๆอ่ะอย่างที่รู้กันว่า Hermes นะคะ คุณเขาก็เป็นแบบว่าซูเปอร์แบรนด์นะคะ ด้านงานฝีมือนะคะอ่ะบรรยากาศของงานนะคะเล่าให้ฟังว่านี่ค่ะ อ่ะ reception เขาก็จะมีเกมให้เล่นกันนะคะ คุณสนุกสนานกันนะคะ เล่นเกมกันหลังจากนั้นก็จะมีหนังสือนะคะเกี่ยวกับเป็น art เป็นเรื่องเกี่ยวกับThe making อะไรต่างๆของ Hermes นะคะ คุณงานนี้ก็บอกเลยแล้วมีที่backdrop ถ่ายรูป ซึ่งแบบไปเป็นอานม้าน่ารักมากคุณบอกเลยนะคะ งานนี้เขาจัดใหญ่จริง ๆ เธอใหญ่มากนะคะ อยู่ที่ไอคอนสยามเธอ โอ้โห แล้วที่สำคัญคืองานนี้คือเธอเข้าชมฟรีนะจ๊ะเธอ เดี๋ยวจะมาบอกให้ค่ะว่าทำยังไงนะจ๊ะเธอ อ่ะ เริ่มงานนะคะ ผู้บริหารของทาง Hermes ก็แบบว่ามีการกล่าว speech ต้อนรับแขกนะคะคุณนี่ก็คือบรรยากาศของการต้อนรับแขกนะคะ แต่พอเข้าไปข้างในปั๊บเธอ บรรยากาศด้านในเธอ โอ้โหฮอใหญ่มากเธองาน Hermes ใหญ่จริง ๆ เธอมันเหมือนงานแฟร์ระดับโลกเลยอะเธอ และที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะเธอ มันเป็นการแบบว่านำงานฝีมือมาโชว์นะคะ เพราะว่าอะไร Hermes เป็นแบรนด์ด้านการทำงานฝีมือที่เก่งใช่ไหมฮะพิถีพิถันและปราณีตนะคะ บอกเลยช่างฝีมือของ Hermes แต่ละคนนะคะ เธอเขาทุ่มเทฝีมือของตัวเองนะคะ สร้างงานออกมานะคะ อย่างสุดความสามารถ และที่สำคัญคือทักษะนะคะ รวมถึงความรู้อันล้ำค่าของเขาเนี่ยคือได้รับการถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะคุณเพื่อสร้างออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและคงทนและที่สำคัญคือ sustainable ด้วยนะจ๊ะเธอบอกเลยนะจ๊ะ งานนี้ Hermes เนี่ย โอ้โหคุณเขาทำแบบว่าออกมาฉันประทับใจมาก เพราะว่าเราได้เห็นเลยว่าขั้นตอนของการทำงานนี่เป็นยังไงและความพิถีพิถันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านาฬิกา หรือว่าอ c เซสซอรี่หรือว่าทุกอย่างเลยนะคะ คุณเขาแบบว่าโอ้โหงานนี้นี่คือเราได้ความรู้เยอะมากเลยใครที่อยากจะเห็นความรู้อย่างนี้นะ คุณมาเลยนะคะ ที่ไอคอนสยามชั้น 8 นะคะ นี่งานนี้เขาไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่คุณต้องลงสมัครไปนะคะอ่ะบอกก่อนคุณงานนี้ชื่นชมมากเลย ขอชื่นชม Hermes จริง ๆ เพราะงาน The Hermes นะคะ The Making ค่ะพูดผิดค่ะขอโทษนะคะ คุณสามารถพบกับช่างฝีมือที่อยู่เบื้องหลังงานฝีมือเหล่านี้ได้ ตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2566 นะคะ นี่ค่ะคุณขาบอกเลยนะคะ ที่ชั้น 8 นะคะ ไอคอนสยามไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะคุณ งานนี้ โอ้โห ชื่นฉ่ำมาก Hermes นะคะIn the making ค่ะคุณชื่องานก็โอ้โห ประทับใจแล้ว บรรยากาศคุณดูสิว่ามันใหญ่โตขนาดไหนคุณ สนุกมากงานนี้คือสนุกจริง ๆ ได้เห็นได้ความรู้เยอะมาก และที่สำคัญคือคุณงานฝีมือที่เป็นระดับซูเปอร์แบรนด์เนี่ยเขาไม่ได้เอามาให้ดูกันง่าย ๆ นะคุณ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นโอกาสเดียวที่คนไทยเราจะได้มาดูกันนะคะคุณรีบมากันเลยค่ะ คุณขาบอกเลยนะครับ มันเป็นงานฝีมือผลิตอย่างคุณภาพและคงทน แล้วก็มันคือทักษะความรู้จากรุ่นสู่รุ่นที่มันล้ำค่าจริง ๆอ่ะเธอ อ่ะ เธอดูสิ นี่คือการบอกเล่าเทคนิคการทำกระเป๋า ซึ่งเธอบอกเลยว่า คนอื่นเขาไม่มาบอกกันนะจ๊ะเธอ แต่ว่าคุณต้องมางานที่นี่เลยนะจ๊ะ เธอรีบมาด่วนนะคะ ที่ชั้น 8 ไอคอนสยามนะจ๊ะ เธอบอกเลยนะจ๊ะ งานนี้ค่ะ Hermes in the making นะจ๊ะ แล้วเจอกันจ้ะเธอจ้ะ บ๊ายบาย